สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะ กับน้องน้อย
สวัสดีค่ะ
สองชีวิตครับวันนี้ ลิงงอน โพดโพบักโมบักแตงนะคะ เบ้อความดกเถอะ ชุดติงกระดิ่งแมว ลูกใหญ่แล้วก็แบบเป็นมัดมัดเป็นปั้นๆนะทุกคน พูดนะ โพดโพบอกโมบักแตงนะ หมากแดงนะ หนาแน่นมากครับ มึง <laughs> สิเหยียบ <laughs> เหยียบบักแดงข้าเจ้านะมึงนี่มึง หนามากดกมากทุกคน ดกแบบสุดๆอ่ะ
ภาพ
อย่างเงี้ยเขาเรียกดอนหมากแดงครับ0 องศาครับ ตอนนี้ประมาณน่าจะพอถึง10อ่ะ ดกคักให้น้องน้อยขวดแล้วน้องน้อยขวด
โอ้ยให้น้องน้อยควดบ่
เฮ้ยน้องน้อยขวด เดี๋ยวมีแนวตักเวอร์สั้นอัน มืออาชีพนั่นว่าแต่ไอ้มึงเหยียบ
บางที อันคู่ถังอยู่ใสบัดนี้
อุ้ย งามมากนะทุกคน
สวยดูดิมันยังแข็งอยู่เลย
สวยมากนะสวยมาก
เห็นบ่โอ้เจ็บมือ
น้องตักได้ไหมนี่ตักได้เฉพาะตรงโคนเหรอ
ตักได้
นี่
แต่หนูอะต้องไปหา
นี่นะดู ขวดง่ายนะทุกคน
เอาไป
แป๊บเดียวนะคะรุ่นนี้แป๊บเดียว มันยาวๆนะแนวตักยาวๆนะตัวนี้ นี่ของมืออาชีพเขาเห็นไหม กด
อันนี้เมื่อสมัครเล่นเฮ็ด
เล็ดเลย ปลาห้าวไปตัก เดี๋ยวบ้านน้องน้อย
เมื่ออาชีพ 100 โล
เมื่อ10 100 โล
ไปเร็ว
จัดไป มาค่ะ น้องลิงน้อยนะคะ หมากแดงที่ดกมากแล้วสวยมากทุกคน
ยังแข็งอยู่นะ
งามแฮง ยังแข็งๆอยู่เลย
พ่อล่ะ
แข็งสวยสด
เมื่อยแล้ว เบิ่งนะพี่
เมื่ออาชีพ100 โลครับ <laughs> ท้องฟ้าสวยมาก
มาเบิ่งแม่ใหญ่ขวัญตัก มาม่าซื้อรถแน่ มาม่าซื้อรถแน่ สู้เพื่อลูก บุ้ยแต่ละมือขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> แต่มันยังแข็งอยู่นะจับดูสิ
แป๊บเดียวเต็มโปนะคะ
นี่ดูตรงเท้าพี่อะ
ตักร้อนๆนะอย่าเสียดายเสียสิพ่อนะ
เออ
ถามผู้วะสองผู้นะจังพ่อนะ
รถพวกหนูน่ะอยู่ปลายต้นไม้นู่นนะ ไกลๆนู่น เอาไปเบิงโพ่นเจ้า
ตอนตักบ่ปานใดเด้อค่ะตอนแบกออกเด้อค่ะเด้อตอนแบกออกเด้อค่ะเด้อ นี่บางคนเขาเอาไม้คานมาจากบ้านเฮานะทุกคน บางคนเขาเอาไม้คานมาจากบ้านเฮา แต่บางคนบ่เจ้ากะ ฉุกเฉินก็หาหักไม้น้ำปลานะ แต่ว่ามันก็จะ บ่ค่อยทนนะ พูนทางไม่ขวัญ ยังมา พ่อด่วนดกนะทุกคนอย่าเป็นยังสี่แหละ
แล้วแบบว่ามันแข็งเนาะตรง
เออแข็งเนี่ยอย่างนี้ลูกสายเริ่มใสแล้วนะ อย่างเงี้ยลูกใสนิ่มแล้ว น้องน้อยไปย่างไปหาถังกันด้วยค่ะ เออนั่นแหละ
ถังหนูอยู่ปลาย
เที่ยวมาถังเดียวผู้ใดสิไปหิวถังมานำ ขามผู้มา พี่มีถุงนะ ค่ะ
โอ้ยป้าเดินผ่านได้ไงเนี่ย
เอาก็บอกพี่จะจอดได้ไงก็หนูเรียกอยู่แยงแยงอยู่ มันจอดมาได้ก็หนูเอิ้น
มาตักพี่
นั่น ประจำ มา ลูกใหญ่มากทุกคนเห็นปะ
เต็มโป๊ะเหรอวะ
เต็มแล้วนะพุ่น <laughs> พุ่นทุกคนเบิ่งความดก มื้อนี้เขาสวยหน่อยนึงนะเพราะว่า มื้อเช้าน้องน้อยไปซื้อของ วันนี้ก็เลย เขาว่า
บ้านก็เต็มไปหมดนะ
ก็จะแบกน้ำกันน้อยนึง แล้วก็แบกถุงนะ ถุงมา ใส่บักลิงงอนเพื่อมันเต็มถังนะ จะได้ใส่ถุง โอ้ ก้มโดนไม่ได้ด้วยครับ ปวดหลังครับ มันก็ เปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็ เขาก็ว่าติดขม แต่ว่าแม่ขวัญว่าบ่ขมนะ มันปลายฤดูแล้ว ไม่ค่อยขม ประมาณนี้นะจ๊ะ มา น้องวะน้องหน่อยก็อยู่ทั้งผุ่น ยังเชียร์เขาเอิ้นดก ดกของแท้บลำบะเหลือนะอย่างนี้นะ บาแคนเบอรี่นะจ๊ะ แคนเบอรี่ภูเขาว่าซั่น วิตามินซีก็เยอะ ว่าไก่บ่ ก็บ่ไก่บันไดนะ แต่ว่าย่างผ่านเนี่ย ผ่านต่ำๆสูงๆไปนี่มันก็ไกลเติบนะ นู่นรถจอดอยู่ห่มไม้ตรงโน้นนะจ๊ะ ตรงนั้นแหละ เป็นเขียวๆเหลืองๆตรงโน้น สุดตายน้องกับไอ้คู่นี้ พามาชมบรรยากาศกันประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศตากบักแคนเบอรี่ภูเขา พากันเอาพักร้อนออกค่ะช่วงนี้ นะ เอาวันพักร้อนออกเข้าป่ากัน น้องกับอ้าย โอเคค่ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็ชมบรรยากาศกันประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวลุยตักกัน เมื่อวานนี้น้องน้อยได้81กิโลนะ แม่ขวัญได้ 75.9 กิโล76กิโล มื้อนี้ก็อาจจะอ่อนกว่าน้องน้อยคือเก่าค่ะ ตามแรงตามแรงค่อยๆตักไปม้อยม้อยม้อยไป ปีนี้ราคาถือว่าราคาโอเคนะจ๊ะ เฮาขายทรงเขาเนาะขายทรงกิโลละ22ก็จะประมาณ60 70ประมาณ70บาทโลละ70บาทจ้ะ นี่ว่าน้องน้อยได้81น้องเก๋บ่ต้องเว้าฮอดค่ะน้องเก๋ได้100กิโลทุกวัน เมื่อวานน่าจะได้ประมาณ110กว่าโล นั่งเอาไป คัด ไอ้ถังหนึ่งประมาณ8โลแล้วก็ได้106โล ประมาณ114โลค่ะน้องเก๋ ได้100โลซุมื้อ ก็จะประมาณตามนี้ค่ะขอบคุณหลายๆสุภูสุขคนจ้ามาชมบรรยากาศป่ากันใสๆท้องฟ้าสวยวันนี้ มีอีกแล้วลึดๆหายังไม่เห็น ของน้องน้อยนะคะ4ถาด กับอีก2ถังใหญ่ๆเนี่ย ของน้องน้อย ยกกันหลังหักเลยทีเดียวยก
จะบอกว่าสวยมาก อัน บ่แม่นอันแรก
นี่ของแม่ขวัญนะคะ4ถาด ก็ต้องให้ได้ถาดละ12โล แล้วก็2ถัง เลิศมากวันนี้
บอ แจ้วเด็ก
มา
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ มาเอาของ